สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อ คุณคือผู้ที่อยู่เหนือโชคชะตานะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เอ่อ การที่ไม่กลับ เอ้ย ไม่กลับ <laughs> ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย พอดีเฟิร์สเพิ่ง เอ่อ เดินทางไกลนะคะ มาถึงที่กาญจนบุรีพอดี มาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็ เอ่อ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อืม นึกหัวข้อได้ก็เลยมาอ่านไพ่ก่อนนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ Seven of Cups นะคะ Two of Cups ว้าว Eight of Wands แล้วก็ Judgment นะคะ ว้าว งดงามมากเลย พลังงานดีมาก Queen of Swords อืม Four of Swords นะคะ แล้วก็ Six of Pentacles Justice นะคะ โอเค อืม เฟิร์สมองว่า อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกก่อนนะว่ามีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุมอ่ะ ครบทุกธาตุทุกราศีเลย มีราศีตุลด้วยนะคะ เอ่อ เหมือน energy ของคุณอะ เหมือนเพิ่งมีการเยียวยา เออ เหมือนมีช่วงของการพักฟื้น หยุดพัก หยุดนิ่ง แล้วก็เยียวยาฟื้นฟูจิตใจในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือว่าเกี่ยวกับคนรอบข้างก็ได้นะคะ เหมือนแบบอาจจะเพิ่งมีการจบ หรืออาจจะช่วงนี้มันแบบมันมีสภาวะที่แบบมันอาจจะต้องปล่อยวาง หรือว่าหยุดนิ่งอะ เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์หรือเพื่อนก็ได้นะคะ อืม หรือแบบมันมีการเยียวยา มันมีการฟื้นฟูมาแล้ว เออ มันมีการเยียวยา มันมีการฟื้นฟูมาแล้วนะคะ แล้วก็ในตัวตนคุณ คุณเป็นคนที่แบบ เป็นนักสื่อสารก็ได้ เป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยม เป็นคนที่มีความเด็ดขาด เป็นคนที่ชัดเจน อืม ตรงไปตรงมานะคะ ในตอนนี้เหมือนแบบ เหมือนคุณกำลังมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนกำลังคิดโปรเจกต์ เหมือนกำลังจะทำ เหมือนกำลังจะเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่เหมือนแบบมันมีหลายอย่างเนาะที่คุณยังเลือกไม่ได้ อืม แต่เฟิร์สคิดว่าเนี่ยหลังจากนี้คุณจะเลือกได้ มันเป็นช่วงที่เหมือนคุณได้ transform ตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เข้าใจในเรื่องของการให้และการรับมากขึ้น อืม นะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลง เอ่อ การพัฒนา เขาเรียกว่าอะไร transformation เปลี่ยนแปลง แล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนจากแบบ อ่ะ จะบางคนเนาะ เหมือนแบบเป็นผู้ให้กับคนอื่นมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนตอนเนี้ยมันเหมือนอยู่ในช่วงของกระบวนการที่แบบเหมือนคุณ เอ่อ ฝึก เขาเรียกอะไร ทำความเข้าใจกับการให้และรับอย่างสมดุล อืม โดยที่เราไม่ต้องพยายามมากเกินไป เอ่อ อะไรที่เราพยายาม มากเกินไปอะค่ะ มันก็ไม่โอเค แล้วก็ เอ่อ สิ่งต่างๆมันกำลังชัดเจนขึ้น คุณกำลังได้รับความยุติธรรมกลับคืนมานะคะ ทุกๆอย่างนะคะ เหมือนแบบมันกำลังเปลี่ยนแปลง แล้วคุณมองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ อืม <chuckles> ขอบคุณค่ะ เปิดไฟแล้ว ไอ้เราก็คิดว่าไม่มีไฟ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันนะคะ Temperance Six of Wands ว้าว Three of Cups แล้วก็ Seven of Swords โอเค เป็นช่วงของการแบบเหมือน เอ่อ ปรับสมดุลหรือเป็นช่วงปรับเปลี่ยนอะค่ะ อืม ปรับเปลี่ยนสภาวะหรือแบบปรับตัวก็ได้ ปรับตัวอยู่ในระหว่างกลางของแบบ เขาเรียกอะไร ความเข้าใจของความ เอ่อ ขาว ไม่ใช่สิ แสงและมืด เออ ด้านดำและด้านขาว อืม เนี่ย ยังเหมือนหยินหยางหรือว่า เอ่อ อะไรนะ เธอจะบอกว่าอะไร ด้านมืดและด้าน ด้านแสงในตัวคุณนะคะ เหมือนเป็นช่วงที่แบบเหมือนปรับสมดุล แล้วก็ในเรื่องของไอ้การเยียวยา ไม่รู้ว่าการเยียวยาหรือการ เอ่อ ที่ตอนเนี้ยมันมีช่วงที่หยุดชะงักใช่ไหม อืม เหมือนคุณจะได้รับนะ เฟิร์สรู้สึกว่าจะได้รับชัยชนะในเรื่องเรื่องนี้ มันเป็นฟีลที่แบบฉันรอดแล้ว เออ ฉันหลุดแล้วจากเรื่องเนี้ย จากเรื่องทุกข์ใจ เออ เน้น เฟิร์สจะเน้นไปในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะเป็นความสัมพันธ์จากเพื่อนก็ได้ หรือว่าจากคนรักก็ได้นะคะ เหมือนแบบอะไรอะไรมันดีขึ้น จากที่ อ่ะ ใครที่แบบเป็นคู่กันเนาะ ทะเลาะกันอะไรเงี้ย เหมือนแบบก็ปรับความเข้าใจ เข้าใจกันมากขึ้นก็ได้ หลังจากที่มีการหยุดนิ่ง หรือ เอ่อ หรืออาจจะหลุดกันไปเลยก็ได้อะค่ะ อืม หรือเรียกว่าหมดเวรหมดกรรมก็ได้ แล้วก็เหมือนคุณได้เจอมิตรที่ดี ได้เจอกัลยาณมิตร อืม คนที่แบบ support อะ ถึงแบบเหมือนมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกล้าตัดสินใจอะค่ะ คุณได้กล้าตัดสินใจออกจาก safe zone ออกจากจุดเดิมๆอะ อืม แล้วเนี่ยเหมือนแบบจักรวาลอะเปิดทางให้คุณนะคะ เหมือนแบบว่า จักรวาลเปิดทางให้คุณได้แบบ มันโล่งอะ เออ เหมือนเคลียร์ทางให้อะ พอคุณกล้าที่จะตัดสินใจอะ เออ มันก็มีเหมือนแบบมีโอกาสเข้ามานะคะ แต่ก็ยังมีความแบบ เอ่อ สับสนอยู่บ้างนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรยังไง ยังมีความมึนงงเนาะ เนี่ย จากไพ่ใบนี้ เจ็ดดาบมันคือขึ้นที่ขึ้นมา อืม หลัง เอ่อ สิ่งที่คุณสับสน หรือว่ากังวลใจ หรือว่า เอ่อ อะไรนะ สงสัยในตอนเนี้ย มันจะชัดเจนมากขึ้น อืม เนี่ย Justice ขึ้นมา มันขึ้น เหมือนไพ่ใบเนี้ยค่ะ เหมือนขึ้นมา confirm เนาะ ว่าเฟิร์สต้องพูด เอ่อ มาในแนวทางนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันว่า คุณอยู่เหนือโชคชะตาอะไรยังไง ทำไมถึงเป็น topic นี้ คุณคือผู้อยู่เหนือโชคชะตายังไง อุ๊ย ไม่รู้ว่าเล็บดำหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันนี้เดินทางแบบ ลืมดูเล็บเลยเขินๆนะเนี่ย บริหาร แก้อาถรรพ์ เลขอาถรรพ์ โอ้ อาถรรพ์ขึ้นมาเยอะเนี่ย ตระหนี่ถี่เหนียว เสื่อมถอย ผู้คุ้มครอง ผีเร่ร่อน สิ่งบริสุทธิ์ ใจบุญ สมาธิ โอเค ดูแล คู่ยักษ์ มีคู่ยักษ์ขึ้นมาด้วย เออ น่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยมั้ง เหมือนที่เฟิร์สพูดตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ ก็คือ ที่ชัดเจนที่สุดอะ อืม เหมือน ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นสารจากจักรวาลเนาะ เฟิร์สรู้สึกว่าเหมือนท่านกำลังจะสื่อว่าให้คุณแบบหมั่นเข้าสมาธิ ทำสมาธิบ่อยๆอะค่ะ อืม เหมือนต้องแบบ เหมือนต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะ เริ่มฝึกจิต อืม เริ่มแบบ อย่า อย่าปล่อย เออ อย่าปล่อย อย่าละเลย อย่าละเลยในการที่จะฝึกจิตให้เข้าถึงจิตวิญญาณนะคะ เพราะตรงนี้มันจะทำให้คุณอยู่เหนือ อยู่เหนือกรรมได้ ก็ไม่ ไม่เชิงว่าอยู่เหนือกรรมอะ เหมือนคุณแบบสามารถอยู่เหนือโชคชะตาคุณได้นะคะ เอ่อ แล้วก็ไม่ ไม่สามารถมีสิ่งต่างๆทำอะไรคุณได้เลย เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยมนต์ดำหรือของอะไรเทาๆอะค่ะ อืม เพราะคุณมีผู้คุ้มครอง แล้วก็ เอ่อ แค่มีคุณมีจิตใจที่บริสุทธิ์อะค่ะ แล้วก็แบบเวลานั่งสมาธิเนาะก็ เอ่อ พยายามเคลียร์ เคลียร์ เอ่อ พลังงานหน่วง พลังงานลบอะไรต่างๆ ที่แบบแต่ละวันได้ไปรับมาเนาะ จากลมหายใจหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยแบบเคลียร์ได้ แล้วก็ เอ่อ คุณสามารถเลือกได้อะ เออ แต่ละทางที่คุณเลือกเดินอะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเปลี่ยน บางทีอะเหมือน เหมือนแบบเราจะชอบไปไหลตามอารมณ์ ไหลตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น เออ สิ่งที่มันมากระทบสิ ใช่ อะ โอเค ขออภัยนะคะ ยังอื่นๆงงๆ อย่าไหลตามกับสิ่งที่มากระทบ อืม ให้ ให้ดู ให้เห็น สังเกตให้ดีนะคะ ถ้าตอนนี้แบบรู้สึกว่าเป็นทุกข์อะไรเงี้ย ก็ลองเข้าไป เข้าไปสำรวจความกลัวของเรา เข้าไปสำรวจว่าแบบอะไรคือเหตุแห่งทุกข์ แล้วดับที่เหตุนะคะ ดับที่เหตุมัน เข้าไปรู้ว่าทำไมเราถึงทุกข์ เข้าไปรู้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่ายึดโยงมา มั่ว พูดมั่วซั่วไปหมด <laughs> ถ้าเกิดว่าฟังไม่เข้าใจเฟิร์สก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีแบบว่า กลับมาก็มาอัดเลย เริ่มอัดเลย ยังไม่ได้แบบว่าทำสมาธิ อืม จริงๆก็จะทำแหละ แต่ว่ากะว่า อ่ะ อ่ะ อัดเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำอะไรเงี้ยนะคะ อืม ก็เหมือนแบบคุณมี เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณมีอะไรในตัว คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์อะ เป็น เป็นคนที่ถูกเลือกอะ เป็นคนที่มีอะไรบางอย่างที่พิเศษ ไม่รู้ว่าคุณรู้ตัวเองหรือเปล่านะคะ แล้วเนี่ย ตอนนี้เหมือนแบบ ส่วนมากเนาะ ถ้าเราไม่ได้ เอ่อ ฝึกจิตอะ เราแบบปล่อยละเลย แล้วก็ใช้ชีวิตตามกิเลสของเรา ใช้ชีวิตแบบหาความสุขทางภายนอกอะ อืม แล้วจิตเราไม่ได้มีการพัฒนาจิตเราไม่ได้มีการฝึกอะค่ะ เวลาเจอเรื่องอะไรที่มันมากระทบเนาะ มันก็จะไหลตามง่ายนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สลองเก็บก่อน แล้วก็ลองเปิดอีกซิว่าไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำว้าว The Magician ว่าแล้วใบนี้ต้องขึ้นมา เนี่ย ใบเนี้ยมา confirm นะว่าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่แบบมีอะไรบางอย่างอะในตัว เออ แล้วศักยภาพของคุณอะ ไม่รู้ว่าคุณไปจำกัดศักยภาพของตัวเองไว้ไหมนะคะ อย่างแรกเลย คุณต้องยอมรับในตัวตนของคุณก่อน ยอมรับจิตเดิมแท้ภายในของคุณก่อนว่า คุณมีดี คุณมีศักยภาพ คุณมีพรสวรรค์ คุณทำได้ อย่าให้ความกลัวต่างๆ มาปิด มาบดบัง เขาเรียกว่าอะไรอะ มาบดบัง สิ่งที่คุณมีอะ พรสวรรค์ในตัวของคุณนะคะ อย่างแรกเราต้องยอมรับก่อนว่าเรายิ่งใหญ่ ว่าคุณยิ่งใหญ่ คุณมีอะไรที่มันแบบว่าอยู่ภายในอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องกลับเข้ามาที่ภายใน ทำความเข้าใจ ทำสมาธินะคะ เฟิร์สจะพูดอยู่ทุกคลิปเนาะว่าการฝึกสมาธิอะ ไม่จำเป็นต้องแบบนั่งแบบว่า นั่งมือขวาทับมือซ้ายหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ อยู่กับปัจจุบันขณะก็ได้ อยู่กับแบบนั่งเก้าอี้ห้อยขาเนาะ พิงกำแพงอะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเปิดต่อนะคะ
อะไรนะคะ ได้ ได้เลย
อุ๊ยไพ่ตกเลย
อืม จริงถ้าเป็นได้ก็ไม่เจ็บไม่เคย สูงเท่าไหร่อะ กลัว
อ่ะ King of Cups นะคะ
ว่าล่อตาล่อใจแล้วมันแบบ มันมาขโมยของ
ไพ่เซนขึ้นมาแบบชัดเจนมากอ่ะ
ไม่มีอะ
อืม เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนนะ แบบแบบพอเวลานั่งสมาธิอะ แล้ว แล้วมันจะชัดเจนมากขึ้นอะ คุณจะเห็นภาพ คุณจะเห็น ไม่ใช่ภาพนะ เฟิร์สหมายถึงแบบ มันเหมือนแบบปัญญาเกิด เหมือนเข้าใจอะไรมากขึ้น อืม แล้วก็ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดต่อ
เห็นว่าบ้านเขาอยู่กันเป็นปลอดภัย
อ่ะ โอเค ดูสิ สามใบนี้ Hermit ขึ้นมา คือการกลับเข้าสู่ภายใน เฟิร์สไม่รู้ว่าทำไมเฟิร์สต้องแบบย้ำเรื่องสมาธิ เรื่องกลับเข้าสู่ภายใน เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณนะคะ ให้ ให้ได้นะคะ มันเพื่อตัวคุณเองเลยล้วนๆเลยนะคะ ไม่รู้แบบตอนเนี้ยแบบมันมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ หรือว่าลองสังเกตตัวเองก็ได้ค่ะว่าจิตของเราอะแบบแข็งแรงหรือยัง แข็งแกร่งหรือยัง หรือว่าเรายังไหลตามสิ่งที่มากระทบอยู่ ถ้าเรายังไหลตามสถานการณ์ เอ่อ ที่มากระทบอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง หรืออะไรก็ตามอะค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ย ยังกังวล มันยังมีความกังวลเข้ามาอยู่เรื่อยๆอะ เพราะฉะนั้นน่ะ ภายในคุณเหมือนแบบ ต้องการจะบอก ต้องการจะสื่อบางอย่าง อืม ให้หมั่นฝึกให้ได้นะคะ ก็เนี่ยเหมือนเฟิร์สก็บอกตัวเองไปด้วย เพราะว่ามันก็มีบางเหตุการณ์เนาะที่เรายังแบบ เรายังควบคุม เขาเรียกว่าอะไร ควบคุมสถานการณ์อะ มันก็มีแบบพอเจอเหตุการณ์แบบสิ่งที่แบบมันเปลี่ยนแปลงอะ เออ หรือความเครียดเข้ามา เราก็เกิดความกังวลเนี่ย มันซึ่งแสดงว่ากำลังจิตเรายังไม่แข็งแรงพอ เราก็ต้องปฏิบัติ เราก็ต้องฝึกเพิ่มนะคะ อืม ถ้า ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ได้นั่งสมาธิเลย ลองเริ่มมาฝึกกัน มาฝึกไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็จะไปถูกเอง เดี๋ยวจะจับทางถูกไปเรื่อยๆ มันจะเกิดปัญญามากขึ้นเรื่อยๆ จากการที่คุณนั่งสมาธิเนี่ยแหละ ปัญญามันจะเกิด ไม่ว่าอะไรที่เข้ามากระทบคุณ ถึงแม้ว่าอะตอนตอนที่มันมาเข้ามากระทบใช่ไหมเราจะยังรู้ไม่ทันเรายังจะแบบเรายังจะกังวลอยู่อะไรเงี้ยแต่พอเราเหมือนแบบไอ้ตอนที่กังวลปุ๊บอะอะมีเวลานั่งสมาธิหรือมีเวลากลับเข้ามาอยู่กับตัวเองทบทวนดึงกลับมาที่ลมหายใจบ่อยๆเฝ้าดูความคิดเฝ้าดูอารมณ์ของตัวเองนะคะอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สิ่งที่แบบน่ากลัวที่สุดเนาะไม่ใช่น่ากลัวที่สุดดิต้องระวังก็คือความเชื่อความเชื่อเก่าๆเดิมๆคืออวิชชาที่เราแบบเชื่อว่าอะสมมตินะอย่างเช่นถ้าคุณเชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงนั่นแหละคุณก็ไม่สามารถไปนิพพานได้แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสามารถปฏิบัติหรือไปถึงนิพพานได้นั่นแหละค่ะเหมือนแบบเอาจริงๆเดี๋ยวคลิปอื่นแล้วกันเนาะเฟิร์สจะมาขยายความให้มันได้มากกว่านี้เพราะว่าคนเราเหมือนเราได้แบบถูกเขาเรียกอะไรโฮโลแกรมเนาะฝังแบบเขาเรียกอะไรฝังมาแบบความเชื่อเก่าๆว่าแบบสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเรานะคะซึ่งมันก็ยากที่จะเปลี่ยนแต่ว่าพอเหมือนพอมันมีอะไรที่มากระตุ้นหรือว่าคุณไปฟังอะไรนิดนึงอ่ะอืมพอถึงแบบจุดๆนึงอ่ะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะบ่วงกรรมอ่ะเขาเรียกว่าบ่วงกรรมแล้วกันมันเริ่มเบาบางลงอืมมันจะมีเหมือนอะไรสักอย่างเนาะที่มาดลจิตดลใจให้คุณต้องเปิดคลิปนี้ฟังคลิปนี้สิอืมแล้วคุณตื่นเนี่ยหรือไม่มีคลิปนี้เด้งขึ้นมามีคลิปไหนคลิปแบบความรู้หรือปลดล็อกเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างเด้งขึ้นมาเกี่ยวกับแบบธรรมะหรืออะไรก็ตามอะค่ะพอคุณฟังปุ๊บอะเออปัญญามันเกิดอืมทั้งๆที่แบบก่อนหน้าเนี้ยอะฟังไปมันยังไม่ตื่นเนาะเออลองมาฟังอีกรอบหนึ่งคลิปไหนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเข้าไปฟังอีกรอบอะมันจะชัดเจนมากกว่าเนี้ยนะคะลองดูนะคะโอเคมาต่อเนาะ Death and Rebirth จบสิ่งเก่าเพื่อการเริ่มต้นใหม่ การจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ ใบนี้เนาะมันมันเหมือนแบบเป็นการตายแล้วเกิดใหม่ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงคือเฟิร์สจะบอกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การเปลี่ยนแปลงก็คือสัจธรรมเนาะ เอ่อ ความตายเท่านั้นที่มันแน่นอน มัน มันแน่นอน แต่ว่าถึงแม้ว่าจะตายไปอะ เราเดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ เฟิร์สขอตัด ตัดคำนี้ก่อน เอาแค่ เอ่อ จบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเปิดต่อนะคะ เพราะว่าไปต่อไม่ได้ อยู่ดีๆก็แบบมันชะงักอะ พูดไม่ออก แสดงว่าเริ่มผิดทาง อ่ะ มาต่อ อ่ะ โอเค สี่ไม้เท้านะคะ ความสุข อืม เหมือนคุณจะค้นพบความสุขของตัวเองมากขึ้นเนาะ พอเราเริ่มรู้ทัน เราคอยโฟกัสตัวเอง เราคอยแบบเหมือนกลับมาอยู่กับภายในอะ เหมือนแบบมาหาความสุขจากภายในอะ อืม ซึ่ง เอ่อ ปัจจุบันเนาะ หรืออดีตที่ผ่านมา เรามักจะไปไหลตามโลกภายนอก แล้วก็ไปหาความสุขจากโลกภายนอก ซีรีส์อย่างเงี้ย ซื้อของแบบนู่นนี่นั่น หรือไม่ใช่ซื้อของสิ ดูซีรีส์ ดูหนัง หรือแบบหาความสุขอะไรก็เป็นภายนอก หรือไปปาร์ตี้ หรืออะไรเงี้ย อะไรก็ตามเนาะ อันนี้เฟิร์สพูดรวมๆนะคะทุกคน อาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ บางพลังงานก็อาจจะไม่ตรงก็ได้ แต่แบบเหมือนไพ่เนาะ ขึ้นมาประมาณว่าแบบให้คุณกลับเข้ามาในภายใน หาความสุขจากภายใน เหมือนจิตวิญญาณของคุณ จิตเดิมแท้ของคุณอะรออยู่ ให้กลับมาฟังตัวเองบ้าง ฟังเสียงภายใน ฟังเสียงหัวใจของตัวเองบ้างนะคะ แล้วคุณจะเจอความสุขที่แท้จริง ว้าว ดูสิ ไพ่ธรรมดาที่ไหนอะ High Priestess อะ High Priestess นี่แบบ เฟิร์นพูด พูดเลยว่าแบบ เรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องของเซนส์ ลางสังหรณ์ ความฝัน สิ่งลี้ลับต่างๆ อืม มันอยู่ภายในตัวคุณอะ บางคนก็ตาที่สามเปิดแล้ว บางคนก็แบบเซนส์แรง สัญชาตญาณช่วงเนี้ยคือแบบ ถ้าคุณฟังตัวเองจริงๆอะ คุณจะรู้เลยว่าต้องทำยังไง อะไรยังไงบ้าง มันจะมีความรู้สึกที่แบบ พอทำสิ่งเนี้ย ถ้ามันไม่ใช่นะ คุณจะรู้สึกอึดอัด แต่ถ้าอันไหนที่คุณรู้สึกอยากจะทำอะ ปุ๊บ แล้ว แล้ว แล้วไปทำตามอะ อืม สมมุตินะ อย่างเช่นแบบ สมมุติอันนี้ยกตัวอย่างเลย อยู่ดีๆคุณรู้สึกว่าอยากนั่งสมาธิ แต่ไม่ได้ทำสักที มันก็แบบ <tsk> ความรู้สึกมันยังไงไม่รู้หงุดหงิดตัวเองอะไรเงี้ย แต่พอคุณได้นั่งปุ๊บอะ เออ พอนั่งเสร็จโล่งเว้ย โล่งแล้วได้คำตอบ โล่งแล้วทุกอย่างชัดเจนขึ้น อะไรแบบเนี้ยค่ะ นะคะ บางคนก็อาจจะเจอ หรืออาจจะ เอ่อ ได้เห็นอะไรบางอย่างจากความฝันก็ได้ หรือลางสังหรณ์อะไรเกี่ยวกับแบบรู้ล่วงหน้าก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นอีกแล้ว ไพ่ตัวตนเหรอ ไพ่ตัวตนมา confirm ก็เหมือนแบบ เหมือนให้ชัดเจน อืม ให้ชัดเจนในเส้นทาง อย่าลังเล อย่าสงสัยนะคะ ตอนนี้เฟิร์นเข้าใจนะ บางทีเหมือนเราพอเราเหมือนเริ่มมาเข้าเส้นทางสายจิตวิญญาณอะ หลายๆคนสับสน เพราะว่าเป็นทุกคนค่ะ ที่ช่วงแรกๆที่เข้าเส้นทางใช่ไหม มันจะมีความสับสน มันจะมีความแบบ อะไรอะ จะไปยังไงต่อเนี่ย ฉันไม่รู้จะเอาไงดีนะคะ ให้ชัดเจน อืม แล้วก็แบบหมั่นฝึก หมั่นฝึกภายในเนี่ย ชัดเจนที่แบบเราจะตั้งใจจริงๆ ครั้งเนี้ยฉันจะตั้งใจฝึกจิตวิญญาณของฉัน ฉันจะ เอ่อ เข้าถึง เขาเรียกว่าอะไร เข้าถึงความรักอะ เข้าถึงความรักในตัวเราอะ เฟิร์น เฟิร์นไม่รู้ว่าเฟิร์นใช้คำถูกหรือเปล่านะคะ อืม แบบ โดยที่เราไม่ต้องแบบไปตามหาอะไรภายนอกเลยอะค่ะ เพราะตัวเรามีอยู่แล้ว โอเค ใบสุดท้ายนะคะ ก่อนปิดคลิป อ่ะ โอเค แล้วก็เหมือนไพ่บอกว่าให้คุณ move ออกจากสถานการณ์เดิมๆ อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์อะ อะไรที่มันแบบมันแก้ไขอะไรไม่ได้ หรือ move ออกจากความรู้สึกเดิมๆก็ได้ หรือให้เฝ้ามองดูสถานการณ์ เฝ้าดูนะคะ เหมือนเป็นผู้ดูอะ ผู้ดู เขาเรียกอะไร แค่รับรู้แต่ไม่รับเอา อืม คือแบบเหมือนบางทีคนเราเนาะ เหมือนชอบแบบรับเอามา เอามาเก็บมาใส่ใจอะ โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ อันเนี้ยให้ลองแบบลองฝึกดูแบบเปลี่ยนสังเกตตัวเองให้มากขึ้น แล้วให้เห็นก็พอ ให้เรารู้ว่าแบบตอนนี้เราแบบคิดอะไรอยู่ ตอนนี้เรารู้สึกอะไร แล้วเรามีความกลัวอะไรอยู่บ้าง กลัวที่จะไม่กล้าเริ่มไหม หรือกลัวที่แบบ กลัวที่แบบเราจะทำไม่ได้อะไรเงี้ย เรามีอะไรที่แบบมันมีความกลัวหรือแบบอะไรในใจไหม ลองหมั่นฝึกดู เขาเรียกอะไร ฝึกดูความกลัว เนี่ย อันเนี้ยมันต้องทำประจำนะ บางทีแบบหลายๆคนอะ ถ้าเกิด เขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปจะฟังไม่เข้าใจอะ เขาเรียกว่า เฟิร์นไม่ใช่ เฟิร์นจะไม่พูดคำนี้สิ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ จะบอกว่าอะไรอะ ประมาณว่า บางคนก็จะปล่อยละเลยอะ เออ ในสิ่งที่เรากลัวบางทีเหมือนเราปล่อยละเลยไปอะ ทั้งๆที่ตรง ตรงเนี้ย ถ้าเราปลดได้อะค่ะ อืม เราจะกล้า เราจะมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่เรากำลังจะสร้าง กำลัง กำลัง เอ่อ ในการที่เรากำลังจะทำอะไรดีๆอะค่ะ อืม นะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเบลอๆนิดนึงนะคะ ก็ อุ๊ย อะ เอาสักหน่อย ใต้สำรับนะคะ เป็น The Sun โอเค สวยงามมาก วันนี้ไม่ได้เอากระดิ่งมาด้วยนะคะ ก็ ที่สุดแล้วเนาะ ใครที่ดูไพ่บ่อยก็จะรู้ว่า The Sun คือความสุขความสดใส หรือความเบิกบานใจ เนี่ยมัน มัน มัน มันใกล้แล้วแหละ หรือบางคนก็อาจจะแบบเจอแล้วอะไรเงี้ย แต่อาจจะแบบมีแบบเขาเรียกอะไรอะ เชื่อมบ้างไม่เชื่อมบ้าง แบบเหมือนแบบมีความดื้อนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าแบบว่าเวลาแบบก่อนที่มันจะมีอะไรมากระทบอีกอะ อืม ให้เรารีบฝึกตัวเองดีกว่า จบที่เราเบาที่สุดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ